ความรู้และคำแนะนำดีๆที่น้องๆจะสามารถนำไปใช้ในการเตรียมตัวเพื่อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาซึ่งเป็นโรงเรียนในฝันของน้องๆหลายๆคนนะคะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ได้เลยค่ะ จะนั่ง ค่ะเริ่มที่อาจารย์ท่านแรกเลยนะคะพี่โหน่งหรืออาจารย์สุธีอัศววิมลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ท่านที่สองค่ะพี่แท็บหรืออาจารย์ภาคภูมิอราบวารีกุลค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
อาจารย์ท่านที่สามค่ะพี่วิเวียนหรืออาจารย์วีรวัฒน์อเนกจำนงพรค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และอาจารย์ท่านสุดท้ายค่ะพี่เคนหรืออาจารย์เคนอัธเวชกุลค่ะซึ่งขณะนี้ค่ะพี่เคนกำลังติดภารกิจอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะแต่ถึงพี่เคนจะอยู่ที่ญี่ปุ่นแต่ก็ยังไม่ลืมที่จะส่งความห่วงใยพร้อมกับคำแนะนำดีๆของวิชาเคมีมาให้น้องๆที่น่ารักในวันนี้ด้วยนะคะ หากคุณพ่อคุณแม่และน้องๆในงานนี้นะคะมีคำถามเพิ่มเติมค่ะสามารถเขียนกรอกใส่กระดาษใบคำถามใบเล็กๆแล้วส่งให้พี่ๆสตาฟได้เลยนะคะแล้วช่วงท้ายเราจะมาตอบคำถามกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเนยขอเริ่มเลยละกันนะคะเริ่มที่พี่โหน่งละกันนะคะพี่โหน่งคะเนยทราบมาว่าในการสอบเตรียมอุดมอะค่ะแต่ละสายเนี่ยจะมีการเรียนการสอบที่ไม่เหมือนกันไม่ทราบว่าแต่ละสายเนี่ยต้องสอบวิชาอะไรบ้างเนยขอเริ่มที่สายวิทย์ก่อนละกันค่ะ
เมื่อกี้พี่ตอนเริ่มต้นก็เข้ามา รู้สึกว่าน้องตอนนี้คร่ำเครียดกันเกินไปหรือเปล่าครับ <laughs> คือโอ้โหมีน้องคนหนึงเนี่ยนั่งอ่านทุกหน้าเลยเมื่อกี้พี่เห็นนะคือได้พอได้เอกสารมาเนี่ยน้องนั่งอ่านทุกหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็เพ่งมากเลยเพ่งมากเลยเอางี้แล้วกันนะครับก็ ที่อยากให้เน้นก็คืออยากให้มีปากกาไฮไลท์นิดนึงนะครับแล้วก็ดินสอจดสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ถ้าอันไหนเนี่ย พี่บอกว่าเน้นนะครับให้เน้นหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะวิเคราะห์ออกมาแล้วว่ามันเป็นประเด็นที่พวกเราจะต้องรู้แล้วก็ดูสบายๆนะครับนะไม่ต้องคร่ำเครียดนะครับแม้เวลาจะเหลือน้อยก็ตามนะครับมาดูบนหน้าจอกันเลยดีกว่านะครับ จากอันนี้พี่จะพูดถึงสายวิทย์ก่อนนะครับสำหรับสายวิทย์เนี่ยคะแนนเต็มพวกเราใครยังไม่ทราบบ้างว่าคะแนนเต็มของการสอบเข้าเตรียม400มีไหม ถ้ามีนะครับแปลว่าวิกฤตนะครับเพราะว่าเรายังไม่ทราบเลยว่าเรากำลังจะอ่านหนังสือไปเพื่ออะไรใช่ไหมแล้วใน400เนี่ยต้องรู้นะครับว่าวิชาไหนน้ำหนักมากน้ำหนักน้อยถ้าดูจากที่อยู่บนหน้าจอ
นะครับย้ำนะครับเพราะว่า 2ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักคะแนนอย่างละ100ถ้าเกิดว่า2 ตัวนี้
อะไรสำคัญที่สุดครับ เลขครับ
ดีตัวหนึ่งไม่ดี
อังกฤษ เลขกับภาษาอังกฤษย้ำนะครับว่าเลขกับภาษาอังกฤษทั้งๆที่พี่เป็นครูฟิสิกส์ นะครับย้ำนะครับเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักคะแนนอย่างละ100ถ้าเกิดว่า2ตัวนี้ ดีตัวหนึ่งไม่ดีตัวหนึ่งคือไม่ติดนะครับดีตัวหนึ่งไม่ดีตัวหนึ่งคือไม่ติดดีตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งใช้ได้ ต้องดูวิชาที่เหลือ ไม่ดีทั้งคู่อย่าไปสอบนะครับไม่ติดนะไม่ติดนะครับรีบเรียนม.4 ไปดีกว่านะครับจะได้นำเพื่อนไปนะครับอันนี้คือเลขกับอังกฤษนะครับถัดมาคือวิทย์ดูเหมือนจะเยอะคือ100เนี่ยแต่ว่าข้างในจะประกอบด้วยฟิสิกส์เคมีแล้วก็ชีวะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เสริมขึ้นมาเพื่อให้มีโอกาสติดได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเรามองเนี่ยเราต้องเอาเลขกับอังกฤษนำก่อนนะครับแล้วก็ค่อยตามด้วยวิทย์ ส่วนไทยกับสังคมอันไหนสำคัญกว่ากัน สำคัญเท่ากันเพราะน้ำหนักคะแนนมันเท่ากันแต่อันไหนเก็บคะแนนง่ายกว่ากันครับ ไทยนะครับเพราะว่าสังคมเนี่ยคือรู้วิธีการออกข้อสอบของท่านอาจารย์หรือเปล่า คือสมมุติว่าท่านอาจารย์ท่านจะออกข้อสอบวิชาสังคมเนี่ยวิธีการง่ายๆก็คือท่านก็จะมีกระดาษเปล่าติดตัวไว้สมมุติว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนอาจารย์ชวนไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติอะไรก็ไม่รู้ อย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วไปเจอน้ำตกน้ำตกหนึ่งสวยเหลือเกินท่านก็จะจดชื่อน้ำตกนั้นมา
วิชาสังคมเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะกระจายมากนะครับมันจะกระจายแล้วอ่านการอ่านเนี่ยมันยาก
พร้อมกับชื่ออุทยานแห่งชาตินั้นมาแล้วถามว่าไอ้น้ำตกเนี้ยอยู่ในอุทยานแห่งชาติอะไร สิ่งที่เราทำได้คือเดาใครจะไปรู้ไม่ได้ไปเที่ยวเนี่ยใช่ป่ะเพราะนั้นวิชาสังคมเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะกระจายมากนะครับมันจะกระจายแล้วการอ่านเนี่ยมันยากต่อการคาดเดาแต่ว่าไทยเนี่ยมันเป็นวิชาที่ค่อนข้างเบ็ดเสร็จในตัวเองคือไม่ได้ดิ้นไปมากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แล้วยกเว้นศัพท์วัยรุ่นอย่างเดียวใช่ไหมครับนอกนั้นเนี่ยภาษาไทยไม่ดิ้นเลย ไม่ดิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอ่านไทยเนี่ยจะมีโอกาสตรงได้มากกว่านะครับซึ่งพอมาดูในส่วนของ ประเด็นในแต่ละวิชานะครับอันนี้อยากให้เน้นเลยนะครับว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าคณิตกับอังกฤษเนี่ยน้ำหนักมากสุดคือ100เสร็จแล้ววิทย์รองลงมานะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะถามว่าในวิทย์เนี่ยอะไรออกเยอะที่สุดก็ขอให้เน้นชีวะกับฟิสิกส์นำไปก่อนเลยนะครับเพราะน้ำหนักของชีวะกับฟิสิกส์เป็นเนื้อหาในระดับม.ต้นที่มีจำนวนบทค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว นะครับบางทีก็ฟิสิกส์บางทีก็ชีวะสลับกันนะครับแต่ค่อนข้างเยอะพอกันเลยนะครับส่วนไทยเก็บคะแนนได้ง่ายกว่าสังคม สังคมคาดเดายากถ้าตอนนี้จะทิ้ง ปล่อยสังคมไปก่อนก็ได้นะครับปล่อยสังคมไปก่อนแล้วก็เอาที่เหลือเอาให้อยู่ก่อนถ้าเวลาเหลืออยู่ 2-3 เดือนแล้วไม่ทันแล้วนะครับถัดมาคือคณิตหรืออังกฤษถ้าไม่ดี2วิชาก็ไม่ติดนะครับส่วนวิทย์กับไทยนี่เป็นตัวช่วย นะครับถ้าถามว่าน้องตอนนี้เนี่ยมันมี5วิชาแล้ว ทำยังไงดีเพราะว่าอ่านหนังสือไม่ทัน เลขเนี่ยพอใช้ได้พี่แต่อังกฤษหนูห่วยมากทำไงดีครับใครเป็นแบบนี้บ้างครับน้องยกมือหน่อยเลขพอใช้ได้แต่อังกฤษไม่เอาอาวเลยครับไม่ไหวเลยพี่
ไม่กล้ายกกัน
ดูแววตาก็รู้แล้วครับคนไหนหลบตาคือคนนั้นแหละใช่ป่ะ <laughs> คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ มีน้องมาถามพี่ว่าหนูควรจะเน้นอังกฤษ หรือหนูควรจะไปทำเลขดี ควรจะทำอะไรดีครับควรจะไปแก้จุดอ่อนหรือควรจะไปเสริมจุดแข็ง เสริมจุดแข็งนะครับจำไว้คือไปดูเลขให้ชัวร์ก่อนเพราะถึงแม้ว่าเราคิดว่าเลขเราดีแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ฝึกทำข้อสอบเข้าเตรียมหรือไม่เคยจับเวลาการทำข้อสอบเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดอ่อนทั้งๆที่เราคิดว่าเราเป็นจุดแข็งก็ได้นะครับแล้วไอ้ตัวที่เราถนัดแล้วเนี่ยเราสามารถดันคะแนนขึ้นได้มากกว่าจากนั้นอังกฤษเนี่ยค่อยไปหาทางเพิ่มเติมขึ้นมาอีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าไปทิ้งจุดแข็งแล้วไปเอาจุดอ่อนแล้วก็เอาไม่ขึ้นเช่นภาษาอังกฤษเนี่ยเดือน2เดือน3เดือนเนี่ยทำให้เก่งขึ้นมาเนี่ยลำบากถูกไหมครับอันนี้คือต้องระวังนะครับสำหรับน้องที่จะเลือกว่าจะเน้นตัวไหนที่จะทำให้ได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับสำหรับสายวิทย์ก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะก็สรุปสายวิทย์นะคะจะสอบ 5 วิชานะคะจะมีคณิตอังกฤษวิทยาศาสตร์ไทยและสังคมนะคะอย่างที่พี่โหน่งเน้นย้ำเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะเน้นไปที่คณิตแล้วก็อังกฤษเป็นส่วนใหญ่รองลงมาจะเป็นวิทย์แล้วก็ไทยสังคมนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาต่อที่สายศิลป์กันเลยนะคะขอถามพี่แท็บแล้วกันค่ะว่าสายศิลป์ต้องสอบวิชาอะไรบ้างคะ
โอเคครับก็ สายศิลป์นะครับจริงๆแล้วสายวิทย์เนี่ยกี้พี่โหน่งพูดมาค่อนข้างละเอียดเลยนะจริงๆต้องจดเลยนะครับอย่างที่บอกคืออย่างหนึ่งเนี่ยพี่ว่า เราต้องวางแผนนะครับว่าเราจะทำอะไรจะทำวิชาไหนก่อนจะทำแบบเตรียมตัวยังไงอันนี้สำคัญอย่างที่กี้พี่โหน่งบอกว่าจะเสริมจุดแข็งหรือว่าจะปิดจุดอ่อนจริงๆหลักการเนี่ยเสริมจุดแข็งเหมือนกับเรามีฐานนะ เราต้องรักษาฐานให้แน่นก่อนถ้าเกิดเราจะไปยึดอีกเมืองหนึ่งใช่ไหมครับฐานเราเป็นไงครับเราปล่อยฐานเราไป <laughs> กลับมาไม่รู้ยึดได้หรือเปล่าสุดท้ายไม่มีเมืองให้อยู่ด้วย ยิ่งแย่ครับใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่พี่โหน่งบอกนะครับคือเสริมจุดแข็งก่อนนะครับคราวนี้ในส่วนของศิลป์คำนวณกับศิลป์ภาษาเนี่ยทางพี่เองเนี่ยคงไม่ได้พูดถึงรายละเอียดมากนักเพราะว่าคะแนนโชว์อยู่แล้วแต่ละวิชาอะไรแต่เรามาดูดีกว่าว่าแต่ละสายเนี่ยจริงๆแล้วเขาเน้นอะไรนะครับถ้ามาดูศิลป์คำนวณเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าตัวที่ชี้ขาดจริงๆอ่ะ คือวิชา เลขนะครับ ถามว่าทำไมเพราะจริงๆแล้วคนที่สอบศิลป์คำนวณเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือภาษาไทยภาษาอังกฤษก็จะกลางๆเพราะถ้าดีเขาจะไปสอบศิลป์ภาษาส่วนวิทย์เนี่ยไม่เอาแน่นอนเลยเลือกมาสอบศิลป์คำนวณเพราะฉะนั้นตัวหลักจริงๆตัวที่ชี้ขาดถ้าวิ่งแข่งอะครับแล้วเหมือนกับแลบลิ้นแล้วผ่านเส้นชัยเข้าไปได้เนี่ยคือเลขนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เน้นๆเลยนะครับส่วนศิลป์ภาษาเนี่ยอันนี้เลี่ยงไม่ได้ตัวเด่นเลยคือภาษาอังกฤษ200คะแนนครึ่งหนึ่งแล้วครับ คือหายไป200คะแนนคือไม่ต้องสอบแล้วครับถ้าภาษาอังกฤษไม่ดีเนี่ยยากมากนะครับแต่ว่าไม่ใช่บอกว่าภาษาอังกฤษอย่างเดียวพอภาษาไทยก็ไม่น้อยนะครับ150คะแนนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าศิลป์ภาษาเนี่ยค่อนข้างง่ายที่ว่าโฟกัสง่ายๆคืออังกฤษกับไทยจบแล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับก็คือศิลป์คำนวณเน้นที่เลขนะครับตัวชี้ขาดศิลป์ภาษาคืออังกฤษกับภาษาไทย
ค่ะก็สายศิลป์นะคะแบ่งออกเป็นศิลป์ภาษานะคะก็เป็นเน้นภาษาอังกฤษนะคะศิลป์คำนวณก็จะเป็นเน้นเลขแต่ว่าไทยกับสังคมห้ามทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะก็มาต่อในส่วนที่สำคัญต่อเลยนะคะจะเป็นการเจาะข้อสอบของเตรียมอุดมกันนะคะโดยเริ่มจากวิชาชีววิทยาก่อนเลยนะคะซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากพี่วิเวียนว่าที่คุณหมอของเรานั่นเองนะคะปัจจุบันค่ะพี่วิเวียนเป็นอาจารย์สอนที่สถาบันกวดวิชาออนดีมานด์นะคะทั้งคอร์สม.ต้นแล้วก็คอร์สม.ปลายรวมถึงคอร์สเอนทรานซ์ด้วยนะคะพี่วิเวียนคะช่วยบอกน้องๆนิดนึงว่าแนวข้อสอบชีววิทยาเป็นยังไงบ้างคะ
ฮัลโหล ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
พี่วิเวียนชื่อเต็มชื่ออะไรนะ
ยาวยาวมากจำได้ชื่ออะไรครับ
จำได้ มาเรียอิซาเบลล่าวิเวียนาเดอปอมปาดัว
วิเวียนนาเดอปอมปาดัว
จำได้แต่ประดัวประดัว
ปอมปาดู
ถ้าชื่อจริงเนี่ยจำสั้นๆว่าพัชราภาก็ได้ค่ะ
อ๋อ
พี่อ้ำ
ไม่ใช่พี่อิ่มใช่ไหม
ใช่ใช่บางคนชอบทักว่าเราสับสนกันเดินไปนี้มีคนทักหลายคน
พี่อ้ำ
หน้าเหมือนไหมคะ
หน้าเหมือนนะคะ
พี่ว่า
อะไรคนจะรู้
เชิญครับ
เชิญเชิญเชิญที่กัน อันนี้กันถามว่าทำไมวันนี้พี่ต้องมาพูดในเจาะประเด็นของชีวะ หลายคนจะถามว่าทำไมชีวะมันช่วยยังไงในการสอบเตรียม ชีวะเนี่ยเราต้องเข้าใจธรรมชาติของชีวะนิดนึงว่าชีวะมาคู่ฟิสิกส์เคมีและอังกฤษ และใน4วิชาที่สอบพร้อมกันเนี่ยชีวะจะเป็นวิชาเดียวที่น้องทำทัน และทำและมีเวลาเหลือ ถ้าน้องสามารถและอย่างหนึ่งชีวะเนี่ยจะมีคนบอกจะไม่ค่อยมีคนบอกว่า